สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน solo เพลงลงใจนะครับ อันนี้ก็อยู่ในคีย์ C ครับ A minor นะครับ part แรกก็จะเป็น ใช้ลูก blues scale นะครับ กับลูกดันซ้ายนะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ ก็จะเล่นอยู่ใน A pentatonic นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะดันสายที่ นี้นะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็มาดันสายตรงนี้ แล้วก็สไลด์กลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูก <coughs> ลูก บูนะครับ มันจะเป็นลูกดันสายนะครับ พอสไลด์กลับมาแล้วก็ แล้วก็ดันสาย ช่องที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องที่ห้านะครับ ใช้การกลิ้งนิ้วนะครับ แล้วก็มาดันสายช่องที่แปดนะครับ สายสอง กลับมาที่ สายหนึ่งช่องที่ห้าครับ ดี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  นะครับ รวมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ part แรกมันเป็น นะครับ part แรก part ต่อไปก็จะเป็นการสไลด์เข้ามาข้างในนะครับ เหมือนกับส่งเข้ามาสเกลด้านในนะครับ มันเป็นอ่า พอเสร็จแล้วก็จะ พอเรา solo blues scale เสร็จแล้วก็ เราก็จะสไลด์เข้ามาข้างในนะฮะ สไลด์ก็ part ที่สองก็จะเป็น เราจะสไลด์สายสอง ช่องที่แปดเข้ามาช่องที่สิบนะครับ แล้วก็ สายหนึ่งช่องที่แปดนะครับ เป็น ดีทีเดียวนะฮะ แล้วก็สไลด์ออกมา <coughs> ต่อไปก็จะเป็น สายสองช่องที่สิบสไลด์มาที่ช่องที่สิบเอ็ดนะครับ ดีทีเดียวแล้วสไลด์เข้ามานะครับ ต่อไปจะเป็น อ่า สไลด์เข้ามา จะเป็น อ่า ช่องที่สิบสาม สไลด์เข้ามาช่องที่สิบห้านะฮะ แล้วก็กดที่สายหนึ่งช่องที่สิบสองนะครับ แล้วก็สไลด์มาสาย สายสองช่องที่สิบห้าสไลด์มาที่ช่องที่สิบเจ็ดนะครับ มันก็จะรวมๆเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับ รวมๆมันจะเป็น นี่จะเป็น ช่อง อ่า สิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับ เล่นสองสาย ต่อไปจะเป็น part สามนะครับ มันก็จะเป็นการ ไล่ pentatonic from ข้างในขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็น อันนี้เป็น อ่า pull off นะครับ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม แล้วก็ดีดโน้ตละสองทีนะครับ ไล่ขึ้น แล้วก็สไลด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นสายคู่นะครับ รวมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เล่นสายคู่ อ่า เล่นเร็วๆให้ดูนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเล่นสายคู่นะครับ มันจะเป็นลูกที่แบบเล่นสายคู่นะ นี่จะเป็นเล่นสายคู่นะครับ มันเป็น มันเป็น อ่า จะเป็น มันทีนี้จะมาเล่นสายคู่ตรงที่ ช่องสิบสองนะครับจะเป็น สายสี่กับสายสามนะครับ มันจะดีดตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ เป็น ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ อันนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น ลูกสไลด์เหมือนเดิมนะครับจะเป็นสไลด์ถอยกลับไป สไลด์สไลด์ถอยนะครับถอยหลังไปก็จะมี เป็น ฮะ ชุดแรกก็จะเป็น สายสามนะครับสไลด์มาสิบสองมาสิบสาม เออสิบสองมาสิบสี่ครับ ดีดทีเดียวนะครับสไลด์มา ต่อไปก็ดีดสไลด์กลับ เป็นสายหนึ่ง สายหนึ่งจะเป็นช่องสิบห้ามาช่องสิบสองครับ มันก็จะเป็น เก้าสไลด์มาสิบนะครับสายสาม เก้าสิบแล้วก็ดีดสายล่างก็จะเป็นสิบสองถอยหลังมาสิบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเจ็ดเจ็ดสไลด์มาเก้านะครับ แล้วก็สไลด์จาก สิบถอยไปเป็นแปดนะครับ โอเคต่อไปจะเล่นรวมให้ดูนะครับ ครับ มันก็จะเป็นไล่สเกลถอยหลังนะครับก็เป็น เป็น สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ยี่สิบนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้าสายหนึ่ง แล้วก็เป็น สิบสาม สิบห้า แล้วก็สิบเจ็ดสายล่าง เป็น เป็นสิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบห้าสายล่าง แล้วเป็น ต่อไปก็จะเป็น ช่องที่สิบ ช่องที่สิบสอง แล้วก็ช่องที่สิบสามสายล่างนะครับ จะเป็น ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะเป็นลูกจบจะเป็นดันสายตรงช่องสิบสองสายหนึ่งนะครับ แล้วก็สไลด์ มาที่ช่องที่สิบห้านะ สิบสาม ก็สิบห้าสายหนึ่งนะครับ รวมก็จะเป็น นี่นะครับ แบงก์ก็จะเล่นรวมทุก part เข้ากันนะครับมันจะเป็น โอเคครับ